กำลังจัดท่าอยู่ฮะ SY 200C รถขุดจากค่าย SANY ซึ่งปัจจุบันก็จะเป็นแม็ก SANY ครับ เป็นผู้แทนขายจัดจำหน่ายในเมืองไทย ตอนรับนะฮะก็สู่ช่องKANNIKA TRUCKS by ทินทบัณฑิต โอ้ <laughs> มีอยู่ 4-5 คันครับ แต่ก็จัดให้คันนี้นี่ มาลองของ ขุดดินแข็งดู คันอื่นเจอดินนิ่มครับ ส่วนคันนี้ ชอบของแข็ง ถึงจะไม่ใช่เกรด heavy ครับ ก็ยังสู้ได้ดีฮะ มุงจี 0.93 นะฮะ เครื่อง CM50 ในระบบ Common Rail Turbo 158 แรงม้าครับ จับคู่แบบกับปั๊มคาวาซากิ K3V ปัจจุบันนะมีรุ่นใหม่ออกมา ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะทำมาชดเชยรุ่นนี้แหละ เป็น 205H DPC ครับ โฉมใหม่เลย บอดี้ใหม่ หัวเก๋งใหม่ ส่วนเครื่องยนต์ อย่างมั่นอกมั่นใจอยู่ครับ กับรหัสนี้ ยังคงเป็น CM50 ครับ Mitsubishi 4 สูบ Common Rail เหมือนกัน แต่สิ่งที่น่าสนใจครับ ก็คือเขาเปลี่ยนปั๊ม จากปั๊ม K3V ผู้ชม เป็นปั๊มเรกรอด เพิ่มแรงขุด ความแรงความเร็ว จัดมาเต็มระบบฮะ ส่วนราคาแจ้งจัดจำหน่ายครับ ก็ยังคงรักษา ช่วงสโคปอยู่ 3 ล้านต้นๆ รถขุดจากที่จีนนะครับ ซึ่งตอนแรกหลายคนก็ยังไม่เปิดใจ บอกว่ารถจีนนี่ เดี๋ยวก็พัง มีบทพิสูจน์มาแล้วครับ หลายคันในเมืองไทย ยังแกร่งยังใช้งานได้ดี กับราคาค่าตัวที่ไม่ถึง 4 ล้านนะ 3 ล้านต้นๆเลยล่ะ ถ้าจะเอาตัวเลขกลมๆฮะก็คิดไป 3 ล้าน ให้จัดล้นๆให้ วิ่งในบ่อผู้ชม ไม่ขึ้นลาดอย่างแน่นอน ระยะนี้แหละครับ วิ่งไปอ้อมแล้วก็มาเทตรงนี้ เห็นไหม ตรงที่เทข้างบนนะ มา โอ้ไม่ได้ว่างไม่ได้เว้นเลย อยู่หัวขบวนครับ ใครๆก็อยากเอาใกล้นี่แหละ น้ำหนัก 21 ตันนะครับ ถึงแม้เป็นรถขุด ที่เราเรียกกันว่ารถขุด 200 หรือว่า 20 ตัน ช่วงน้ำหนักก็จะมีแกว่งอยู่นิดนึง บางคันก็ 20 21 20 ตันครึ่ง โดดไปนู่นแหละครับ 22 ตันก็มี แต่เราก็ยังเรียกกันว่ารถขุดขนาด 200 หรือว่า 20 ตันอยู่ นี่คือภาษาเรา ภาษาที่เข้าใจ น้ำมันวันหนึ่งครับอยู่ที่ประมาณ 120-130 ลิตรนะฮะกับการทำงานจริงเลย 8 ชั่วโมงเกือบ 9 ชั่วโมง นี่ตัวแรงเข้ามาแล้ว ระยะหวังผลครับยืดไกลสุด 8 เมตรครึ่ง ล้วงลึกสุดเลยอยู่ที่6 เมตร 80ยกสูงสุดครับ9 เมตร 80ไม่มีลายไปนะครับสำหรับรุ่นนี้ ซึ่งบางคนบอกว่าลายไปนี่บางงานก็ไม่จำเป็น บางทีบางครั้งเกะกะด้วยอย่างเช่นงานตีป่าผู้ชม หรือว่างานชาวบ้านเนี่ย สิ่งที่ติดตั้งมาให้ลายไปนี่แทบไม่ได้ใช้เลย ส่วนระบบไฟส่องสว่างครับ เป็น LED เหมือนกันรุ่นพี่หรือว่าตัวท็อป อ่ะหันมาซีกด้านนี้ครับ เจอดินทราย ยังกันอ่อนเยอะ อีกซีกด้านหนึ่งครับแข็งโป๊กเลย ฝั่งขวาของเรา ปะ เต็มรอบเต็มเที่ยว แต่ว่าไม่เต็มรถนะ ตักงานวิ่งปากบ่อฮะกำหนดเลยว่ากี่ตัก ไม้จิ้มฟันครับอยู่ข้างๆเขา เอา เรียบร้อยครับคลิปนี้ เจอกันนะคลิปหน้าลาแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอาได้พักไหมเนี่ย โอ้ยกแขนรอเลย